มีผู้นำเพียงหนึ่ง ประเทศก็จะมีพระมหากษัตริย์ กองทัพก็มีแม่ทัพนายกองต่างๆ บริษัทก็มีประธานบริษัท โรงเรียนก็มีผอ.นักเรียนก็มีหัวหน้า วัดก็มีเจ้าอาวาส อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในการเดินทางสู่มรรคผลนิพพาน มันจำเป็นจะต้องมีผู้นำ ผู้นำที่ถูกต้องที่สุดก็คือปัญญานั่นเอง หัวข้อธรรมวันนี้จะนำบุญกิริยาวัตถุข้อที่10 แถวของสามเณรน้อย นักเรียนอนุบาล พระพี่เลี้ยงครูจะต้องเดินตามหลังนักเรียน เพื่อควบคุม ทั้งคุมแถวด้านหลังทั้งมองไปข้างหน้าชี้ทาง กระบวนการทำก็เช่นเดียวกัน แม้เราจะท่องคำว่าทาน นามัย ทำบุญด้วยการให้ทาน ขึ้นต้นก็จริง แต่ทำทั้งหมดทั้งมวล ข้อที่10จะเป็นผู้สังเคราะห์ ผู้อนุเคราะห์ ผู้เป็นประธาน ทำข้อนี้ชื่อว่าทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐุชุกรรมเนี่ยแปลว่า ทำบุญ ด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้อง ก็หมายความว่า เราจะทำทานด้วยอามิสทาน ทำบุญด้วยการรักษาศีล ทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ทำบุญด้วยการไวยาวัจมัย อุปจายนมัยและอื่นๆก็ตาม ก็ต้องอาศัยความเห็นที่ถูกต้องเสียก่อน เช่น ถ้าเราจะทำทานสักอย่าง เราก็มาดู จิตใจของเราซะก่อนว่าเรามีความจริงใจแค่ไหน มีความเลื่อมใสศรัทธาแค่ไหน มองเห็นประโยชน์จากการทำทานของตัวเองที่จะประสบกับตัวเองและสังคมแค่ไหน ไม่ใช่สักแต่ว่า ทำโดย ศรัทธาแบบ ไม่พิจารณาให้ถ่องแท้ พอทำไปแล้วหมดเนื้อหมดตัว ก็เป็นทุกข์ แล้วก็ไปด่าผู้มาชวนเราไปทำทาน ด่าพระหรือด่าบุคคลที่รับทานของเราไป อันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาและเรียนรู้ ศึกษาเนี่ยแปลว่า ลงมือปฏิบัติ ปริยัติแปลว่าการเรียนรู้ คือเราต้องเรียนรู้ว่าการสร้างโดมโบสถ์วิปัสสนาของประทีปโลก เขาสร้างขึ้น เพื่ออะไร เรารู้ว่าเขาสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สร้างขึ้นแล้วได้ประโยชน์มหาศาลหลากหลาย เมื่อเราศึกษาอย่างนี้ เราจะรู้สึกเกิด ตัดสินใจเรียกว่าเกิดตั้งใจเรียกว่าสัจจะ สัจจะที่เราจะทำ ร่วมกับเขา เพราะมันมีประโยชน์มาก หรือเราไปเห็นคนขอทาน จิตใจมันเกิดอยากจะให้ทานมันเกิดสงสารขึ้นมา เราก็ศึกษาในใจ เมื่อมีคนมาคัดค้านว่า หรือมีเสียงคัดค้าน จากสื่อจากใครต่อใครที่เราได้ยินมา ว่า อย่าไปให้ สิ่งของแก่คนขอทานอย่าไปให้เงินทองแก่เขา เพราะมันมีการสนับสนุนมิจฉาชีพ สนับสนุนให้คนขี้เกียจ พวกนี้มันเป็นขยะสังคมมันเป็น ผู้ที่ทำสังคมให้อ่อนแอ แต่เราก็มาพิจารณา ด้วยปัญญาของเราว่า ข้อนั้นมันก็อาจจะเป็นจริง แต่ใจตอนนี้เราสงสาร ใช่ เด็กเหล่านี้อาจจะเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพ หรือหญิงเหล่านี้อาจจะขโมยเด็กคนอื่นมา หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เรามองไปว่า ชีวิตของเขาเกิดมา คิดอะไรไม่ได้เยอะกว่านี้ ถ้าเราไม่ให้ทานกับเขา เขาก็อดอยาก เขาจะหลอกเราหรือไม่หลอกเรา หลอกเรานั้นไม่สำคัญ แต่เรามองว่า เขามาเป็นเนื้อนาบุญให้เราในวันนี้ อย่างน้อยๆ ถ้าเด็กพวกนี้ ถูกแก๊งมิจฉาชีพ บังคับให้มาขอทาน ถ้าไม่ได้ตังวันนี้จะไม่ให้กินข้าว เราก็เห็นว่าเราได้สงเคราะห์แก่เด็กคนนี้ เราเชื่อว่ากฎแห่งบุญบาปมีจริง สักวันหนึ่งกลุ่มมิจฉาชีพมันก็จะต้องเป็นไปตามกฎของการกระทำความชั่ว แต่วันนี้เพื่อชีวิตหนึ่ง เขามาเป็นเนื้อนาบุญให้เรา เขามาทำให้เราได้ทำทาน เมื่อเราคิดเช่นนี้แล้ว การให้ทานที่เต็มไปด้วย การละบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตให้เกิดการเสียสละมันก็บังเกิดขึ้น แล้วจากนั้นเราก็ศรัทธาคือการตัดสินใจ บารมีเราก็เกิด จิตของเราก็สามารถหยิบเงินนั้น มีกำลังใจในการหยิบเงินนั้นให้กับคนขอทาน ตัดสินใจหยิบเงินก้อนนั้นถวายแก่ พระศาสนา เพราะเรารู้ว่าเงินที่เราถวายลงไปนั้น มันสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับพระพุทธศาสนา แล้วยังเป็นบุญติดตามเราไป ทุกภพทุกชาติ แม้ชาตินี้ นี้จึงเรียกว่าทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริงนั่นเอง ถ้าเรา เข้าใจอย่างลึกซึ้งอันนี้แล้ว การกระทำความดีต่างๆมันก็เกิดขึ้นด้วยระบบ ที่เรียกว่า ศีลสมาธิปัญญา นั่นก็คือการละบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตให้ขาวรอบ คำว่าการละกุศล หรือละบาปทั้งปวงก็คือ <coughs> วิธีละก็อย่างที่พูดมานั่นแหละว่า เราพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ในการที่เราจะทำความดีในแต่ละครั้ง จนติดเป็นนิสัย จนกลายเป็นอจินกรรม ทำบุญด้วยมีเงื่อนไขที่เราเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ให้ใครหรือไม่เป็น หรือจิตใจไม่หวั่นไหว ไปกับ การทัดทานของคนอื่น เราละความตระหนี่ขี้เหนียว เราละความเห็นผิด เราละ การโต้แย้งที่จะก่อให้เกิดปัญหา ทำกุศลให้ถึงพร้อม ก็คือพร้อมด้วย กายคือหยิบสิ่งของนั้นให้แก่ผู้อื่น วาจา เราได้พูดกับคนที่เราให้ว่าขอให้พวกเธอขอบคุณนะที่เธอมาทำให้ฉันได้ทำทาน แม้แต่โจรมันยังอ่อนใจถ้าเราพูดอย่างนี้ คือมันก็จะมีเมตตาต่อเรา มันจะสำนึกได้ว่าโอ้เราหลอกเขาเขาก็ยังอุตส่าห์ขอบคุณเรา อย่างนี้มันก่อให้เกิด ได้ประโยชน์จากผู้ที่เขาอาจจะมาหลอกเราด้วยก็ได้ แม้เราจะไปปล่อยสัตว์เราพูดกับสัตว์ดีๆขอบคุณนะ เต่าเอ๋ยปลาเอ๋ย ที่เธอเกิดที่เธอทำให้ฉันได้ช่วยชีวิต ได้ทำบุญได้ทำทาน แล้วเราก็ชักชวนแนะนำคนอื่นให้เห็นประโยชน์ไปด้วย อันนี้ถือว่าวาจา พร้อมด้วยวาจา พร้อมด้วยใจคือจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบาน ให้แล้วปลื้มปิติ ทำจิตให้ขาวรอบ จิตใจของเราทำด้วยความสงบเสียสละ บริสุทธิ์ ตัดขาดออกไปโดยไม่ เสียดายทรัพย์ที่ให้ไป เมื่อเรากระทำเช่นนี้แล้ว มันก็จะก่อให้เกิด เป็นผลบุญใน ครั้งต่อๆไป ดุจอดีตพระศิวลีเนี่ย ย่นย่อมาเมื่อท่านเกิดในยุค ของพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะ ท่านได้ถวายมหาทานอันยิ่งใหญ่ คือน้ำผึ้ง แล้วอธิษฐาน เกิดชาติใดเนี่ย ของพระเจ้ามุตตระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้อธิษฐาน หลังจากที่ท่านได้ถวายน้ำผึ้ง แก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรง ได้อธิษฐานจิตให้น้ำผึ้งพร้อมด้วย เครื่องปรุงที่ชาวบ้าน ได้เตรียมไว้ปั้นเป็นก้อนๆอธิษฐานให้พระภิกษุสงฆ์นับจำนวนหมื่น ได้บริโภคขบฉันทั่วถึง แล้วทรง พุทธทำนาย ให้บุรุษผู้นี้ที่ตั้งความปรารถนาว่าไม่ว่าจะเกิดชาติใดๆเนี่ย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ย จงบังเกิดทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าบนดินบนอากาศหรือบนน้ำ ในที่แห้งแล้งอะไรต่างๆนานา จนมาเป็นเหตุปัจจัย ทำให้พระศิวลี ที่เรารู้จัก ว่าท่านเป็นเลิศในทางโชคลาภ อย่างนี้เป็นต้น การทำทานด้วยจิตที่สลัดตัดออกย่อมได้ผลบุญอันยิ่งใหญ่ ความจริงยุคนั้นพระศิวลีเนี่ย ท่าน เดินทางมาสู่เมือง ระหว่างทาง เจอน้ำผึ้งรวงใหญ่ มองดูไม่มีลูกอ่อน ท่านก็ไล่แม่มันไป แล้วก็ตัดเอารวงผึ้ง มาเพื่อที่จะขาย ตามหน้าที่ของอาชีพ ชาวเมืองได้เตรียมอาหารเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ แต่ขาดอยู่อันหนึ่งคือน้ำผึ้ง มาเป็นตัวผสม อาหารที่เป็นข้าว เรียกว่าข้าวปายาตเนี่ย พอ คิดเช่นนั้นก็ออกแสวงหาซื้อน้ำผึ้ง โดยตั้งงบประมาณไว้สัก 1,000 กหาปณะ พอมาเจอบุรุษผู้นี้ถือรวงผึ้งมา เขาก็ขอซื้อ2 กหาปณะ บุรุษที่ปัจจุบันเป็นพระศิวลี ก็พิจารณาว่า โอ้2 กหาปณะมันน้อยไป เขาก็เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ เจ้าหนุ่มคนนี้ยิ่งมองเห็นพิรุธว่ามันน่าจะมีอะไร ถึง 1,000 กหาปณะก็ยังขอซื้อรวงผึ้งแค่นี้ ก็เลยถามว่าทำไมท่านจึงต้องการน้ำผึ้ง ก็ได้ทราบว่าด้วยเหตุอันนี้อันนี้ ถ้าเช่นนั้นเราไม่ขาย เดี๋ยวเราจะไปร่วมบุญด้วยก็แล้วกัน เขายอมสละเงิน1,000 กหาปณะ หรืออาจจะมากกว่านั้น เพื่อหวังบุญ วาระจิต อันนี้แหละ ที่ก่อให้เกิดเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ ถึงระดับทานมหาจักรพรรดิ ตักไม่พร่องเลย เขากลับเลือกที่จะไม่รับเงิน พันกหาปณะในยุคก่อนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเป็นระดับเศรษฐีเลย ตรงกันข้ามกับ เศรษฐีผู้หนึ่ง เกิดมามีทรัพย์80 โกฏขึ้น80 โกฏและเหรียญ กหาปณะอีกนับเป็น ไม่ถ้วน แต่เขากลับอาศัยเสื้อผ้าเก่าๆ อาหารก็แค่เป็น ปลายข้าว ต้มกับผักดองพระอุ กินมาตลอดชีวิต จึงกลายเป็นโรคขาดอาหารแล้วก็ตาย พระเจ้าเป็นสิทธิโกศล ก็ไปขนเอาทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น แม้เอาเล่มเกวียนเป็นร้อยไปบรรทุก เหรียญกระสาบนั้นก็ยัง ไม่พอแล้วก็มาทูลพระพุทธเจ้าสรรเสริญเศรษฐีคนนั้นว่าเป็นผู้อัศจรรย์ พระเจ้าตรัสว่า ทำไมเธอจึงคิดว่าเขาเป็นคนอัศจรรย์ พระเจ้าเป็นปเสนทิก็ทูลว่า ก็เขาเป็นเศรษฐีใหญ่มีเงินเยอะ แต่เขากลับเป็นผู้ที่ พอเพียง ไม่โลภ ไม่เห็นแก่กิน พระเจ้าก็ตรัสว่า มหาบพิตรอย่าเห็นเช่นนั้นเลย เขาไม่ใช่เป็นผู้วิเศษ หรืออัศจรรย์ อะไรหรอก แต่เพราะเป็นผลบาปในอดีตของเขา พระองค์จึงหยิบยก อดีตชาติของเศรษฐีนี้ขึ้นมา ที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละว่า เขา ได้ใส่บาตรแก่พระปัจเจกะผู้จากออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆ พอเข้าไป ใกล้เอาของใส่บาตรลงไป พันเขาก็รู้สึกขยะแขยง ภิกษุ แก่ ผอม อยู่ในผ้าจีวรเก่าๆขาดๆเหม็นมีกลิ่นเหม็น ฟันก็เหลือง เขาไม่รู้หรอกว่าภิกษุรูปนี้เป็นพระปัจเจกะ ท่านอยู่เข้านิโรธอยู่ในถ้ำถึง2 ปี ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้แปรงฟันไม่ได้ทานอาหาร เพราะเข้าอยู่นิโรธเสวยวิมุตติสุขอยู่ ถ้าหนุ่มคนนี้ รู้ว่าอันนี้คือพระปัจเจกะ รู้ว่าผู้ที่ได้ใส่บาตรกับผู้จากออกจากนิโรธน่ะมันจะได้บุญมหาศาลแค่ไหน ถ้าวันนั้นเขาปรารถนาความเป็น มหาอุปราชาเขาก็จะได้เป็น แต่ไทยจิตของเขา ได้เกิดความรังเกียจ เนื้อนางบุญผู้นั้นขึ้นมาอย่างกระทันหัน เมื่อเขาเห็นว่า พระที่เขาใส่บาตรนี้มันสกปรก ก็เกิดความเสียดายทรัพย์ขึ้นมา ก็คิดว่าโอ้ อาหารที่เราใส่ลงไปเนี่ย เสียดายเหลือเกิน อันนี้ไปให้เด็ก ยากจนไปให้ สัตว์มันกินน่าจะดีกว่า ใส่กับพระที่แสนสกปรกโสโครกแบบนี้ เขาคิดอย่างนี้ จึงก่อให้เกิดเป็นวิบาก ทำให้เขาเกิดมา ไม่คิดจะกินอาหารที่มีประโยชน์ เสื้อผ้าก็ใส่เก่าๆขาดๆน้ำก็ไม่อยากอาบตัวเหม็นฟันเหลือง แต่บุญที่เขาได้ใส่บาตร ในครั้งนั้นทำให้เขาได้เกิดเป็นเศรษฐี มีทรัพย์ถึง80 โกฏ และเหรียญกหาปณะอีกมากมาย คือประเพณีในยุคอดีตเนี่ย ถ้าเศรษฐีไม่มีทายาท ผู้สืบสกุลตระกูล ทรัพย์เหล่านั้นก็จะตกเป็นของหลวง นี่แหละท่านทั้งหลาย จิต ที่มันตัวจิตใจของเรานี่แหละถือว่าเป็นผู้ชี้นำทางเป็นผู้ที่จะ รับแผนที่ จากปัญญา ถ้าใจของเราปฏิเสธ แผนที่ ไม่เข้าใจหรือหยิ่งทรนงว่าการเดินทางเนี่ยฉันไปเองได้ ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก สิ่งนี้ฉันรู้ ไม่ต้องสอนฉันหรอก ฉันดีอยู่แล้วไม่ต้องสอนฉันหรอก แบบนี้เราก็จะเสียประโยชน์ ดังนั้น วันนี้อาตมาภาพ จึงได้หยิบยกเรื่องราว บุญกิริยาวัตถุข้อที่10ที่ชื่อว่าทิฏฐุชุกรรม นำมาแสดง ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ บันทึกไว้ในดวงจิต แล้วนำไปพิจารณา เพื่อจะได้เป็นแผนที่เดินทางของตัวเอง ไปสู่ความสำเร็จในชีวิต พระศาสดาทรงตรัสว่าอัตตหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังนั้น เราจะทำอะไร สำเร็จแบบไหนก็อยู่ที่ตัวเรา เราจะอิ่มเราก็ต้องกินเอง เราง่วงเราก็ต้องนอนเอง เราจะไปขับถ่ายเราก็ต้องไปถ่ายเอง แม้จะมีคนประคองเราไปห้องส้วม แต่เวลาขับถ่ายเราก็ต้องถ่ายเองอยู่วันยังค่ำ การอาศัยลมหายใจจากถังออกซิเจน ย่อมเสี่ยงอยู่กับอันตราย ถ้าออกซิเจนหมดหรือใครมาถอดออก เราก็ตาย ดังนั้น เราจะทำอะไรก็ขอให้เราใช้ ให้ตั้งความเห็นให้มันถูกต้อง เสียก่อน จะได้ไม่เสียใจในภายหลัง และการทำบุญกุศล มันก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งยวด ตามที่แสดงมาทั้งหมดนี้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดจงดลบันดาลให้เราทั้งหลาย จงสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา โดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ทุกท่าน ทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้